โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะเริ่มใช้ได้นะครับปลายเดือนตุลาเนาะโดยสิทธิ์คราวนี้เนี่ยจะรวมกันทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามล้านสิทธิ์นะครับโดยแบ่งออกเป็นอย่างนี้สิบสามล้านสิทธิ์เนี่ยคือผู้ที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เดิมทีเนี่ยได้เดือนละสามร้อยรัฐจะเติมให้หนึ่งครั้งอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเป็น สองพัน คนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งละก็คือใช้ซื้อได้เลยใช้ได้สองเดือนอย่างที่สองก็คือประชาชนทั่วไปจะได้รับการเติมเงิน สองพัน ใช้สิทธิ์คนละครึ่งสองเดือนแต่ละวันเนี่ยยอดจ่ายสูงสุดเนี่ยไม่เกินสองร้อยแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นผู้เสียภาษีกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับการ top up จาก สองพัน เป็น สองพันสี่ร้อย แต่เวลาไปซื้อของเนี่ยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งสามกลุ่มนี้รวมกันสามสิบสามล้านคนถ้าประชาชนนั้นเนี่ยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนก็ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในเฟสห้ามาก่อนก็ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ
ก็คือประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคนละครึ่งนี้
อายุสิบหกปีขึ้นไปทุกคนมีสิทธิ์ครับเฟสสองก็กำลังดูรูปแบบอยู่ครับเฟสสองนี้อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มอย่างเช่นจะต้องไป upskill reskill ก่อนอย่างเงี้ยนะครับถึงจะได้รับสิทธิ์ได้อย่างเงี้ยครับก็ทางท่านรัฐมนตรีก็กำลังดูแนวทางอยู่ครับ
โครงการคนละครึ่งเตรียมรับเงินเติมเงินนะคะคุณผู้ชมปลายเดือนตุลาคมนี้เริ่มตั้งแต่ สองพัน บาท สูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย บาท ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรับจุกๆก่อนเพื่อนกลุ่มแรกและที่สำคัญเติมเงินเข้าในส่วนของการใช้จ่ายได้เลย ส่วนหลายคนอยากรู้ว่าใช้วันละเท่าไหร่ได้รับอย่างไรได้รับแบบไหนเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่แล้วก็ในส่วนของการเติมเงินในครั้งนี้จะได้ทุกคนหรือไม่ล่าสุดรัฐบาลยืนยันงบพร้อมสามสิบสามล้านสิทธิ์เตรียมความพร้อมเติมเงินผ่านโครงการคนละครึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดโครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์มีการขยายอายุออกไปเป็นสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปหนึ่ง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินนะคะคือรัฐบาลจะเติมให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมของเดิมที่ได้รับสิทธิ์แต่ละเดือนอยู่แล้วสามร้อยบาทเป็น สองพัน บาทและก็เป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินค่ะคุณผู้ชมยินดีด้วยจริงๆนะคะสิบสามล้านคนไหนใครที่อยู่ในส่วนของสิบสามล้านคนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่งค่ะห้าสิบต่อห้าสิบนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มทั่วไปพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีฟังให้ดีโครงการคนละครึ่งรัฐบาลเตรียมที่จะเติมเงินให้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีรัฐบาลจะให้คนละ สองพัน บาทเหมือนกันนะคะโดยการเติมเงินตรงนี้ค่ะเข้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินและในส่วนของการลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์โครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระบบภาษีนะคะจะได้เพิ่มขึ้นมาเป็นคนละ สองพันสี่ร้อย บาทนั่นเองค่ะส่วนการใช้จ่ายนะคะก็จะใช้จ่ายให้สิทธิ์นะคะในการใช้จ่ายไม่เกินวันละสองร้อยบาทใช้จ่ายได้สองเดือนคือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของการลงทะเบียนหลายคนอยากรู้นะคะว่าอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ร้านค้าจะเข้าร่วมโครงการในส่วนของโครงการคนละครึ่งได้อย่างไรได้แบบไหน ปลายเดือนตุลาคมนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็เริ่มใช้จ่าย เติมเงินจากทางภาครัฐค่ะ ปลายเดือนตุลาคมนี้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ มาแน่นอนโครงการคนละครึ่งระบบพร้อมงบพร้อม ทุกๆอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ เตรียมความพร้อมที่จะแจกเงินเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่ง และ สิบหก ปีขึ้นไปขยายสิทธิ์ สามสิบสาม ล้านคนทั่วประเทศ ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่ง วันนี้มีคลิปเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
หรืออย่างคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
ที่เขาได้สามร้อยอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อันเนี้ยอาจจะได้ไม่เท่าคนอื่น อาจจะเป็น top up ให้
อ๋อ
อ่ะอย่างสมมติว่าคุณออฟได้สิทธิ์
ฮะฮะฮะ
ลงทะเบียนไปคุณออฟได้สิทธิ์พันหนึ่ง
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
คุณออฟไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณออฟก็ได้พันหนึ่ง
ครับ อ่า
ผมได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผมได้เดือนละสามร้อย
ครับ อ่า
ผมก็ได้บวกอีกเจ็ดร้อย
ขอให้มันเท่ากัน
ให้มันเท่ากัน
อ
ให้มันเท่ากัน
ื มซึ่งซึ่งตัวเลขตรงนี้เคาะหรือยังฮะหรือมีแนวโน้มหรือยังว่าจะใช้ได้วันเท่าไหร่
อย่าง
อ่า
อย่างเพราะว่าเพราะว่าเราก็ต้องดูเงินว่า
ครับ
คือวันวันนี้การแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็จะมีส่วน
อืม
ยิ่งแถลงได้เร็ว นะครับมันก็จะสามารถมาจัดการกับไอ้เงินเหลือจ่าย
ครับ
ที่จะสามารถโอนเข้ามาตรงนี้ ได้
อืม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 
เออเร็วเท่าไหร่
ครับ
ก็ยิ่งได้เงินมากเท่านั้น
อืม
แปลว่าต้องก่อนสิ้นกันยา
ต้องก่อนสิ้นกันยาไม่อย่างนั้นงบหกแปดใช้ไม่ได้
ใช่ ไม่งั้นหาย
อ๋อ
มันต้องเริ่มใหม่อีกหลายเดือน
เออ
ครับ
ต้องทำแถวนี้ให้เร็วที่สุด
ซึ่งซึ่งเคลียร์แรกเนี่ยน่าจะน่าจะ มี มีเป้าแล้วแหละว่าอาจจะโอนไปกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดลงทะเบียน
อ่า
นะครับน่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่รอบนี้น่าจะต้องเปิดลงทะเบียนใหม่เพราะไปดูแล้วเนี่ยหลายหลายบัญชีไม่
อืมเป็นไงฮะ
active
อ๋ออ่ะเขาเลิกใช้ไปแล้วอะไรก็มีถูกไหมฮะ
ใช่หลายบัญชีไม่ active
อ่ะเร็วสุดคาดว่าประชาชนจะได้ใช้เมื่อไหร่ฮะ
กลางเดือนถึงปลายเดือนตุลา
อ่ะกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาคมน่าจะเร็วสุด
ตุลาคมเร็วสุด
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมไหนใครที่รอคอยโครงการคนละครึ่งร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ